ideapad slim 5 ครับ แต่อันนี้ลูกค้าก็รื้อมาหมดแล้วนะฮะรื้อบงรื้อแบตอะไรมาหมดแล้วเนี่ย เหลืออย่างเดียวคือยังไม่รื้อบอร์ดมาให้ผม <laughs> รื้อบอร์ดมาให้ผมผมซ่อมอย่างเดียวเนี่ย สำหรับวันนี้ครับผมมีโน้ตบุ๊ก Lenovo มา 1 ตัวมาด้วยอาการลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติด แต่อันนี้ลูกค้าก็รื้อมาหมดแล้วนะฮะเนี่ยลูกค้าเอาน็อตใส่ฝากาแฟมาให้ด้วยเนี่ยรื้อบงรื้อแบตอะไรมาหมดแล้วเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือยังไม่รื้อบอร์ดมาให้ผม <laughs> รื้อบอร์ดมาให้ผมผมซ่อมอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เป็น Lenovo รุ่น ideapad slim 5 ครับ Pro เนี่ยฮะ CPU เป็น AMD CPU น่าจะ AMD นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาการมันเป็นยังไงแต่ดูคร่าวๆเนี่ยเมนบอร์ดน่าจะช็อตครับ เดี๋ยวผมมาเช็คดูก่อนแล้วกันเนาะยังไงปรับมิเตอร์เป็นย่านไดโอดแล้วกันครับ ก็ดำจับกาวใช้วิชาอาจารย์อานนท์แล้วกันครับผม อาจารย์อานนท์เคยบอกไว้ว่าคอยขั้นกลางใน MOSFET แต่มีคอยแล้วก็มี MOSFET อันนี้น่าจะเป็น C19 ผมลองจิ้มขั้วลบดูนะ นี่จิ้มขั้วบวกนี่ครับในวงจรนี้มีการช็อตอยู่แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากซ่อมเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไป เราจะลื้อเอาบอร์ดออกมาก่อนแล้วกันครับผม <laughs> นี่ เอาเมนบอร์ดออกมาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดไหนมันช็อต เดี๋ยวผมให้ดูตัวเสียแล้วกันครับ มันจะเป็น C ตัวนี้ เป็น C เล็กๆ นี่เป็น C นี่เราออกมาละ เดี๋ยวเราจะหาเติมใส่อีกทีนะ ไป หลังจากที่เราซ่อมเครื่องลูกค้าเสร็จทุกเคสเราจะใส่ซิลิโคนทำความสะอาดซิลิโคนเก่าเราเช็ดทิ้งหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเกลี้ยงหมดเลย เดี๋ยวเราจะ ไป เรามา test กันดูว่าเครื่องจะติดไหมเป็น Type C นะครับรุ่นนี้นี่เป็น Type C on นี่ on ได้แล้วครับ นี่มาแล้วภาพ ไอ้ก็ติดเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวต้อง test แล้วก็รอลูกค้ามารับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะซ่อมคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC MacBook iMac Mac Mini ไม่ว่าเครื่องจะเปิดไม่ติดไม่บูตเข้า Windows ไม่บูตเข้า OS ทักแชท add ไลน์ร้าน Mac 789 ได้ครับผม